สวัสดีครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันครับ เป็น KUBOTA แอล สิบห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ คันนี้ เป็นเก่าญี่ปุ่นไม่เคยผ่านการใช้งานในเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวดูสภาพรวมๆ คันนี้เราแถมผานให้หนึ่งพวงนะครับ แถมผานสี่ให้หนึ่งพวงนะครับ ก็รถก็จะประมาณนี้เลยครับ เป็นเก่าญี่ปุ่นแท้ครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานในเมืองไทยนะครับผม แถมผานให้หนึ่งพวงนะครับ คันนี้ ก็ยางดีสี่เส้นนะครับ ยางก็มีแตกลายงาบ้างครับ อย่างนี้ครับ แตกลายงาบ้างครับ เป็นธรรมดาของเก่าญี่ปุ่นนะครับ คันนี้รถทำงานมาน้อยๆครับ ชั่วโมงแค่เจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงครับ เจ็ดร้อยห้าสิบหกชั่วโมงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ฟังครับ คันนี้ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟเฟยยังขึ้นอยู่ครับ นี่ครับ สตาร์ทไม่ต้องเผาหัวเลยครับ ลำนี้ สตาร์ทไม่ต้องเผาหัวเลยครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สองสูบนะครับ เครื่องยนต์สองสูบ สิบห้าแรงม้านะครับ ตัวนี้รุ่น รุ่นถึกทนครับ ตัวนี้ทนมากๆครับ ตัวนี้เป็นเพลาเดียวนะครับ เพลาเดียว เป็นเพลาเดียว ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ เป็นเครื่องยนต์สองสูบนะครับคันนี้ นี่ เครื่องดีไม่มีไอระบายแน่นอนครับ เครื่องก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานในเมืองไทยนะครับ ที่เห็นผมใส่ผานหลังนี่คือผมแถมให้นะครับ แถมมีอุปกรณ์ผานหลังให้หนึ่งชิ้นนะครับ นี่แถมให้นะครับผม นี่ ก็รถก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ อ่าไฮโดรไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ ขึ้นนิ่มลงนิ่มนะครับ นี่ อย่างนี้เลยครับ ขึ้นนิ่มลงนิ่มนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ นี่ครับ ถ้าลงเราจะให้ลงเบานี้เราก็สามารถปรับตรงนี้ได้ครับ ปรับให้เบาอีกก็จะลงเบาอีกครับ นี่ครับ นี่ครับ สามารถลงเบาตามที่เราสั่งได้ครับ นี่ นี่ขึ้นครับ นี่ขึ้นแบบนิ่มๆ ลงแบบนิ่มๆครับ ลงแบบนุ่มๆครับ นี่ เราสามารถปรับที่ตัวนี้ได้เลยนะครับผม นี่ ครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ ติดทั้งสองข้างเลยนะครับ ไฟเลี้ยว นี่ครับ แล้วก็มีไฟเตือนหน้าปัดตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็ไมค์อะไรขึ้นใช้งานได้ปกตินะครับ ดูไฟหน้าครับ ไฟหน้า อ่านี่ไฟหน้าติดหนึ่งดวงนะครับอีกข้างหนึ่งหลอดขาดนะครับ ก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับรถ ตัวนี้เป็น สิบห้าศูนย์หนึ่ง เลยครับรถแท้นะครับจากญี่ปุ่นเลยนะครับเขาจะตีเพจมาเลยครับว่า สิบห้าศูนย์หนึ่ง นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์สองสูบนะครับเดิมๆเดิมๆจากโรงงานเกียร์มีสี่เกียร์นะครับสี่เกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังครับแล้วก็มีตัวนี้มี low high ครับ low high ตัวนี้ก็เป็น low high แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น low high ครับคือ low high มีสี่ระดับเลยนะครับตัวนี้ low high สี่ระดับนะครับ อ่ารุ่นนี้จะเป็น ไฮดรอลิกจะเลี้ยงได้นะครับผมเราวางแค่ไหนจะอยู่แค่นั้นเลยนะครับไม่เหมือนพวก แอล สองพัน นะครับไม่เหมือนพวก สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับนี้เราวางครึ่งหนึ่ง เขาก็จะอยู่ครึ่งหนึ่งอย่างนี้เลยนะครับ นี่เราวางครึ่งหนึ่งก็จะอยู่ครึ่งหนึ่งแบบนี้เลย นะครับ รุ่นนี้ อ่าท่านใดที่หารถเข้าสวนนะครับเนี่ยเหมาะเลยครับคันนี้ นี่นี่วางสุดครับ ไม่รั่วไม่ซึมนะครับรถไม่รั่วไม่ซึมเลยครับท้ายแห้งๆสีเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับผมสีเดิมๆจากญี่ปุ่นอย่างนี้เลยนะครับสีเดิมๆเลยครับ เบาะ ด้านหลังก็จะมีที่เก็บเครื่องมือเก็บน็อตเก็บอะไรแล้วแต่ลูกค้านะครับเก็บประแจเลยครับผม ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ คันนี้ราคาเปิดไว้ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน บาท พร้อมผ่านเลยครับพร้อมผ่านเลยพร้อมใช้งานเลยครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังหารถเข้าสวนปลูกผักไถหญ้าตัดหญ้านะครับ คันนี้ รับคันนี้ไว้พิจารณาด้วยครับผมคันนี้ สิบห้าแรงม้าเครื่องยนต์สองสูบนะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ ตัวนี้ใช้ง่ายครับอะไหล่มีเยอะนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องอะไหล่ครับ อะไหล่มีเยอะครับ อ่ารถอยู่บ้านเขาสามยอดอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะครับผม เบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สาม สาม หก เก้า ศูนย์ นะครับผม ก็ มาดูมาชมมาทดลองขับกันได้เลยครับมาดูรถจริงมาทดลองขับรถจริงได้เลยครับผมใกล้ไกลเราจัดส่งได้ครับไม่ไกลส่งฟรีครับผมแต่ถ้าไกลก็ ช่วยค่าน้ำมันผมนิดนึงครับ ผมส่งได้ทั่วประเทศครับ นี่ครับ พร้อมผานสี่เลยครับผานสี่ใบอย่างนี้เลยครับเหมาะ สมเข้ากับตัวรถพอดีครับผานสี่ใบจะเท่ากับตัวรถพอดีเป๊ะเลยครับ นี่ท่านใดที่หารถไปไถสวนนะครับ ไถสวนมะม่วงสวนทุเรียนหรือว่าจะไปตัดหญ้าเลยครับได้เลยครับลากน้ำฉีดยาได้ครับเพราะว่า พี ที โอ ใช้งานได้เดี๋ยวผมให้ดู พี ที โอ ครับ เดี๋ยวเรามาชม พี ที โอ อ่า พี ที โอ เราจะใส่ตรงนี้นะครับ พี ที โอ จะมีสี่เกียร์นะครับเราก็เหยียบคลัตช์ก่อน นี่ตัวนี้เป็นเกียร์สองครับเกียร์สอง นี่นะครับ พี ที โอ ทำงานปกตินะครับจับไม่หยุดนะครับทำงานปกติครับ ตัว พี ที โอ เราใช้งานได้ทุกเกียร์นะครับ เดี๋ยวครับ อันนี้อ่ะนี่เกียร์สาม ครับ ก็จะไวขึ้นไปอีกนะครับ คือใช้งานได้ทุกเกียร์นะครับรถ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ เครื่องเกียร์ดีครับ วิ่งเกียร์ท้ายไม่มีหอนนะครับ วิ่ง วิ่งนิ่งนิ่มๆเลยครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับผม เป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานในเมืองไทยเลยครับ ก็เรามีอุปกรณ์แถมให้ผานให้หนึ่งชิ้นนะครับ ราคา เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน บาทนะครับผมคันนี้ ฝากด้วยนะครับ แล้วก็เรามีรุ่นอื่นอีกครับ มีนี่ครับ มียันมาพร้อมหางตัดหญ้านี่เป็นหางตัดหญ้าใหม่ครับ อันนี้ผมไปรีวิวหางตัดหญ้ามาเรายังไม่ได้ล้างนะครับ แล้วก็มีคันเล็กโน้น สิบสาม แรง สิบแปด แรง แล้วก็ ยี่สิบ แรงครับพวกนี้เป็นสองเพลาหมดเลยนะครับ เป็นสองเพลาครับ ก็เดี๋ยวนี้ฝากคันนี้ไว้ก่อนครับ สิบห้า แรงไว้นี่ก่อนครับ ฝากด้วยนะครับผม ฝากไว้พิจารณาด้วยครับ สวัสดีครับ